โอเคครับทุกคนคลิปนี้เราก็อยู่กับ map Anime Adventure กันอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะมาลงอีเวนต์ฮาโลวีนนะครับผมแบบคนไม่ค่อยมีตัวเนาะเพราะว่าผมเพิ่งเล่น map นี้ได้สองอาทิตย์นะครับผมอีเวนต์ฮาโลวีนแม่งก็เข้าแล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าผมจะเอาตัวอะไรไปบ้างนะครับผมเห็นไหมในกระเป๋าผมเนี่ยก็คือตัวละครไม่ค่อยมีนะครับผมตัวที่ อีโว ก็ไม่ค่อยมีเหมือนกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมจะเอาตัวอะไรไปบ้างแล้วผมจะลงคนเดียวเนี่ยไหวหรือเปล่านะครับผมก็ตัวแรกนะครับผมเป็นโพไซดอนเนาะเออโพไซดอนเนี่ยผมจะเอาไปเป็นตัว damage หลักของผมเลยนะครับผมอันนี้ผมก็ไปหา trade มานะครับผมแล้วก็ตัวที่สองเนี่ยจะเป็นน้องฮินามินะครับผมก็เอาไปตีแอร์เนาะแล้วก็เออเอาไปเพิ่มเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับผมส่วนตัวที่สามเนี่ยจะเป็นโคอิจินะครับผมแม้เอาไป slow นะครับผมแล้วก็ตีแอร์ได้ด้วยนะครับผมฮิตก็หลายฮิตเหมือนกันนะครับผมแล้วก็แน่นอนฮะเล่นทีมกายภาพก็ต้องมีเออร์วินนะครับผมเอาไป buff เนาะเอาไป buff damage นะครับผมแล้วก็ตัวที่ห้าเนี่ยจะเป็นตัวเงินนะครับผมก็คือบูม่านะผมเอาไปตัวเดียวก็พอนะครับผมเป็นบูม่าเนาะตัวเงินนะครับผมแล้วก็ ตัวสุดท้ายเนี่ยจะเป็นแก๊สนะครับผมงงละสิว่าเอาแก๊สไปทำไม <laughs> คือแก๊สเนี่ยผมไม่ได้เอาไปเล่นนะครับผมผมเอาไปเพิ่มเปอร์เซ็นต์ drop เท่านั้นนะครับผมก็คือตัวที่ผมเล่นจริงๆเนี่ยมันก็จะมีแค่ห้าตัวนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าผมจัดทีมมั่วๆเนี่ยจะลงอีเวนต์ผ่านหรือเปล่านะครับผมผมจะไปลงคนเดียวด้วยนะครับผมห้าสิบ wave จะผ่านหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันในด่านเลยนะครับผม เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในด่านไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทีมที่ผมจัดมาเนี่ยอัตรา drop อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่ว่ามันก็เป็นทีมจัดทีมมั่วๆนะครับผมไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่านะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าตัวเองจะเล่นผ่านหรือเปล่านะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะวางโคอิจิสักสองตัวตรงนี้แล้วกันนะครับผมอ่ะแล้วก็เดี๋ยวจะวางตัวเงินตรงนี้นะครับผมก็ wave แรกๆเนี่ยผมอาจจะอัพโคอิจิก่อนเนาะเออให้มันตีแอร์ได้นะครับผมเพราะว่าถ้าโคอิจิอัพตีแอร์ได้เนี่ยมันจะ slow แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผมอ่ะก็อันแรกขอเลือกเป็นโล่แล้วกันนะครับผมแม่ก็ผมเล่นโล่ไหวเนาะอืมผมว่าผมเล่นโล่ไหวนะครับผมเพราะว่าตัวละครที่ผมเลือกมาเนี่ยมันตีหลายฮิตนะครับผมมาแต่ละตัวเนี่ยมันตีหลายฮิตนะครับผมก็โอเคเดี๋ยวผมจะอัพตัวเงินนะครับผมแล้วก็ผมจะอัพโคอิจิไปด้วยนะครับผมใน wave แรกๆนะครับผมก็อาจจะไม่ได้วางตัวละครอะไรมากมายนะครับผมก็พยายามจะอัพโคอิจิให้มันได้เอ่อเอ่อแปดสิบ slow ไวๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ตอนนี้ก็ wave สิบเก้าแล้วนะครับผมยังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับผมก็ผมได้ทำการวางตัวละครครบหมดแล้วนะครับผมแล้วก็ตัวเงินเนี่ยผมก็อัพตันไปแล้วนะครับผมแล้วก็โคอิจิเนี่ยผมก็อัพให้มันตีแอร์แล้วก็ slow แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกตัวแล้วนะครับผมเหลือแต่โพไซดอนตอนนี้เนาะอืมโพไซดอนเนี่ยผมกำลังอัพให้มันตีแอร์ได้สามตัวเนาะเออพอโพไซดอนอัพตีแอร์ได้สามตัวเนี่ยผมก็จะไปอัพน้องฮินามิต่อให้ตันนะครับผมจะได้ช่วยกันตีแรงๆนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เนี่ยการ์ดที่ผมเลือกมานะครับผมการ์ดสีแดงเนาะก็บวกโล่หกนะครับผมแล้วก็การ์ดสีเขียวเนี่ยบวก damage สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็บวกระยะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับผมก็ wave ยี่สิบแล้วนะครับผมก็น่าจะได้เรื่อยๆนะครับผมตอนนี้ก็ wave ยี่สิบเก้าแล้วนะครับผมก็ยังไหวอยู่นะครับผมก็โพไซดอนเนี่ยผมอัพให้มันตีแอร์ได้สามตัวแล้วนะครับผมตอนนี้ก็เลยกำลังไล่อัพน้องฮินามิให้ตันอยู่นะครับผมก็ตอนนี้ยังไหวยังสบายๆอยู่นะครับผมยังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็การ์ดแดงที่ผมเลือกมาเนี่ยก็เป็นสิบสองโล่แล้วนะครับผมตอนนี้เนาะก็เดี๋ยว wave สามสิบน่าจะเลือกอีกไหมอ่ะ wave สามสิบได้เลือกอีกเนาะผมก็เลือกโล่แล้วกันนะครับผมแล้วก็ candy บวก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผมก็ผมไม่ได้มีปัญหากับการเล่นโล่นะเออผมเลือกโล่มาเยอะๆเพราะว่าผมคิดว่าผมเล่นไหวนะครับผมแต่ถ้าผมเลือกเลือดมาเนี่ยอืมถ้าผมเลือกการ์ดแดงเป็นเลือดเนี่ยผมจะเล่นไม่ไหวนะเออผมเคยไปลองดูแล้วนะครับผมผมเลือกเลือดมาไม่เลือกโล่เนี่ยคือผมเล่นไม่ไหวนะครับผมผมก็เลยเลือกโล่นะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวดูต่อไปนะครับผมว่าจะไหวสักแค่ไหนนะครับผมตอนนี้ก็โล่ล่อไปสิบแปดแล้วนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่านะครับผมก็เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้ก็ wave สี่สิบแล้วนะครับผมผมกำลังไล่อัพโคอิจิให้ตันอยู่นะครับผมเพราะว่าน้องฮินามิเนี่ยอัพตันหมดแล้วนะครับผมแล้วก็การ์ดที่ผมเลือกมาตอนนี้เนี่ยสีแดงนะครับผมบวก speed ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็โล่เนี่ยบวกสิบแปดโล่เลยนะครับผมสำหรับการ์ดสีแดงนะครับผมส่วนการ์ดสีเขียวเนี่ยก็ damage บวก หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ cooldown ลบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ระยะเนี่ยบวก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับการ์ดเขียวในตอนนี้นะครับผมก็ดูต่อไปนะครับผมว่าจะผ่านหรือเปล่าเนาะตอนนี้ก็ wave สี่สิบแล้วนะครับผมยังไม่ได้มีปัญหาอะไรนะเออตัวมอนก็ยังไม่ได้หลุดมานะครับผมแล้วก็ตัวละครก็กำลังโอเคเลยนะครับผมสำหรับตอนนี้นะครับผมก็ห้าสิบ wave น่าจะผ่านนะเออน่าจะผ่านนะครับผม อ่าทุกคนตอนนี้ก็ wave ห้าสิบ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ผมได้ทำการอัพตัวละครตันหมดทุกตัวแล้วนะครับผมแล้วก็การ์ดที่ผมเลือกมาเนี่ยการ์ดเขียวก็จะบวก damage หนึ่งร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็ระยะเนี่ยบวก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมส่วนการ์ดแดงเนี่ยผมเลือก speed บวกห้าสิบนะครับผมแล้วก็โล่เนี่ยบวกยี่สิบแปดเลยนะครับผมคือโคตรเยอะนะครับผมผมคิดว่าผมน่าจะเล่นผ่านนะครับผมก็ตัวละครเนี่ยก็ยังไม่หลุดมานะเออมอนอ่ะมอนก็ยังไม่หลุดมานะครับผมก็ยังอยู่แค่ช่วงกลางๆนะครับผมแล้วก็โล่เนี่ยก็ไม่ได้เอ่อตียากอะไรขนาดนั้นนะครับผมห้าสิบ wave แล้วอื้อตื่นเต้นนะครับผมน่าจะผ่านนะเออก็บอสอาลูคาร์ดออกมาแล้วนะครับผมก็ตีมันลูกลุมตีมันเลยลูกลุมตีมันไปเลยนะครับผมก็น่าจะผ่านนะก็บอสน่าจะเลือดไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมเกาะบอสนะครับผมแหมเกาะบอสประมาณเก้าล้านแล้วก็เลือดบอสประมาณสิบแปดล้านนะครับผมน่าจะเคลียร์ได้สบายๆนะเออน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมดูดิก็ตีแรงพอใช้ได้อยู่นะครับผมไม่ได้แรงเวอร์นะก็พอใช้ได้อยู่นะครับผมสำหรับตัวละครที่ผมเอามานะครับผมก็น่าจะผ่านแล้วแหละทุกคนเออน่าจะผ่านแล้วนะครับผมก็สบายๆเลยนะครับผมอ่าผ่านไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ ได้ candy มา สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด candy เลยนะครับผมสำหรับการเล่นคนเดียวเนาะก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับผมสามสิบเจ็ดนาทีเนาะในการเล่นไปนะครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับผมห้าสิบ wave ผ่านจนได้นะครับผมลงอีเวนต์ฮาโลวีนนะครับผมก็เกือบไม่ผ่านเหมือนกันนะเออผมก็เกือบไม่ผ่านเหมือนกันนะครับผมถ้าผมอัพตัวละครไม่ทันเนี่ยก็น่าจะหลุดไปนานแล้วนะครับผมแต่ว่ายังอัพทันอยู่นะครับผมก็ส่วนการ์ดเนี่ยการ์ดเนี่ยเพื่อนๆเลือกตามที่เพื่อนๆเล่นถนัดเลยนะครับผมอ่าบางคนเนี่ยอาจจะเล่นโล่เยอะไม่ได้ก็ไปเลือกเลือดหรือว่า speed ก็ได้นะครับผมแต่ว่าทีมที่ผมจัดไปเนี่ยมันตีหลายฮิตเนาะเออมันจะโล่เท่าไหร่มันก็เล่นไหวนะครับผมก็ไม่รู้ว่าถ้าโล่เกินสามสิบเนี่ยผมจะเล่นไหวหรือเปล่านะแต่ว่าโล่ยี่สิบแปดเนี่ยผมยังเล่นไหวอยู่นะครับผมก็ตัวละครของเพื่อนๆเนี่ยหรือว่าของทุกคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันเนาะเออก็เลือกเล่นตามความถนัดเลยนะครับผมก็คลิปนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมคลิปนี้ไปแล้ว see you again ครับผม
Master on the beat, let's get it.